สวัสดีครับผมก็มาตะลุยถึง สะพานแม่น้ำแควกาญจนบุรีครับเป็นดินแดนแห่งสงครามประวัติศาสตร์นะครับนี่เส้นทางสายใหม่นะครับเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองนะครับอันนี้ก็คือเป็นวันท่องเที่ยวไทย มีพี่น้องมานะครับ วันเทศกาลขึ้นปีใหม่นะครับมีพี่น้องมามากมายนะครับมาเที่ยว ดูแม่น้ำแควและบรรยากาศนะครับ สงครามโลกครั้งที่สองนะครับในจารึกประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเมื่อสมัยก่อนสงครามโลก ญี่ปุ่นและฝรั่งนะครับที่สร้างทางมิตรภาพทางรถไฟไปนะครับแต่ตอนนี้วันได้เวลามันผ่านไปก็ยังมีภาพรักอนุดมอยู่เหมือนเดิมครับ นี่คือ ประเทศไทยสะพานแม่น้ำแควกาญจนบุรีครับผมแล้วผมจะพาพี่น้องไปดู สะพานที่อยู่ในกับแม่น้ำนะครับอันนี้เส้นทางสายใหม่ทางรถไฟเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เชิญครับ นี่ครับคือลูกกระสุนหัวจรวดนะครับเมื่อจะได้สงครามนะครับก็คือระเบิดนะครับระเบิดสะพานเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ นี่คือฐานจารึกนะครับสะพานข้ามแม่น้ำแควครับ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำแควครับ ในประวัติศาสตร์และ ปัจจุบันก็ได้สร้างภาพไว้ให้ดูนะครับผมก็จารึกไว้นะครับ แล้วพาไปชมด้านในนะครับแม่น้ำแควครับ ครับเชิญมาชมเลยครับผมสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเป็นแหล่งแห่งประเทศไทยนะครับเพราะว่าเป็นสะพานสงครามโลกครั้งที่สองแม่น้ำแควนะครับ สถานที่นี่เป็นสิ่งที่ พี่น้องชาวไทยรับรู้กันนะครับว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวไทยนะครับจังหวัดกาญจนบุรี แม่น้ำแควนะครับ สะพานแม่น้ำแควรถไฟวิ่งผ่านนะครับพอดี รถไฟวิ่งมานะครับก็มี พี่น้องนักท่องเที่ยวต้องหลบออกมาทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับก็หลบออกมาครับหลบออกมาเพื่อจะไม่ให้เห็นนะครับอันนี้เป็นวิวบรรยากาศที่สวยครับผม เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับเขาจัดงานปีใหม่เป็นประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนะครับ ที่เขามีการฟันดาบฟันอะไรนะครับมีการต่อสู้มีการแสดงแสงสีเสียงนะครับ ประจำปีทุกปีนะครับตรงนี้นะครับจะมีการแสดงแสงสีเสียงนะครับ วิวทิวทัศน์สวยน้ำสวยนะครับผม ฝั่งโน้นก็จะเป็น ร้านอาหารบรรยากาศที่สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ของ ทหารนะครับที่ขึ้นสู้รบนะครับ เป็นแคมป์การต่อสู้นะครับ เป็น อันนี้คือเป็นการแสดงนะครับ แสงสีเสียง ครับระเบิด สงครามตกลงในแม่น้ำนะครับเมื่อจะมีงานแสดงแสงสีเสียงนะครับ ก็นี่คือบรรยากาศตอนย่ำค่ำนะครับบรรยากาศที่ดีมากสวยงามมากนะครับเป็นบรรยากาศที่สดใสของเมืองไทยนะครับดินแดนแห่งสะพานมิตรภาพสงครามโลกครั้งที่สองนะครับจารึกไว้ว่าสะพานสงครามเส้นทางสายใหม่ของ แม่น้ำแควครับเป็น สะพานทางรถไฟข้ามแม่น้ำสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ วิวทิวทัศน์สวยบรรยากาศสวยนะครับเมื่อก่อนจะมีการระเบิด สะพานการต่อสู้รบ ในเจอประวัติศาสตร์นะครับสงครามโลกนะครับ อันนี้ก็เป็น เดิมๆครับผม สะพาน ข้ามแม่น้ำแคว มีบรรยากาศสวยนะครับทิวทัศน์ครับด้านซ้ายด้านขวานะครับจะมีภูเขาล้อมรอบนะครับจะมีทิวแม่น้ำครับบรรยากาศที่ดีมากนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับมีคนไทยและชาวต่างชาติจะ ชอบมาดูบรรยากาศที่นี่มากมายนะครับผม ก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับ เป็นบรรยากาศจารึกสะพานมิตรภาพของการสู่ สงครามโลกครั้งที่สองนะครับเมื่อสมัยก่อนนะครับ ในราจารึกไว้ในประวัติศาสตร์นะครับของประเทศไทยนะครับอันนี้คือเป็นในแห่งประเทศไทยนะครับจะมีนักท่องเที่ยวต่างไทยและต่างชาตินะครับที่มา ท่องเที่ยวในไทยนะครับเป็นสะพาน สงครามโลกครั้งที่สอง สะพานข้ามแม่น้ำแควกาญจนบุรี ย่ำเย็นๆนะครับมีรถไฟนะครับมานะครับ พี่น้องก็แตกตื่น <laughs> ก็บอกว่าเอ้า รถไฟมาหลบหลบไม่จะหลบที่ไหนดี <laughs> หาเลยครับนักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะครับ เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับบรรยากาศ ท่องเที่ยวไทยไปทุกที่นะครับสถานที่นี้คือแม่น้ำแคว ดินแดนแห่งสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำ เส้นทางรถไฟจะขึ้นสู่ชายแดนนะครับชายแดนพม่า เป็นทหารญี่ปุ่น ครับผมก็ยังค่ำได้เวลาจะกลับนะครับวันนี้ก็คือพาน้องพี่น้องมาตะลุยชมวิวทิวทัศน์นะครับบรรยากาศที่แม่น้ำแคว นะครับบรรยากาศที่แม่น้ำแควนะครับอันนี้เป็นสายน้ำแม่น้ำแควนะครับ ฝั่งเหนือนะครับฝั่งใต้นะครับวิวทิวทัศน์สวยมากนะครับจาก บรรยากาศตอนเย็นครับสวยมากวิวมาดีมากนะครับผมแล้วก็จะได้เวลาย้อนกลับ แล้วครับ คนไหนที่ยังไม่ได้มาชมคนไหนที่ยังไม่ได้มาก็เชิญมานะครับผม มาณที่นี่คือเป็นสงครามโลกครั้งที่สองสะพานมิตรภาพสงครามแห่ง แดนมิตร เส้นทางสายไหมแห่งสงครามนะครับเป็นทหารญี่ปุ่นทหารฝรั่งนะครับทหารไทยเมื่อสมัยก่อนนะครับ เป็นจารึกเป็นสะพานแม่น้ำแควไว้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาย่างค่ำได้เวลาที่จะจวนจะกลับบ้านนะครับผม ขอฝากให้พี่น้องมา กินลมชมวิวได้เลยครับผมที่กาญจนบุรีแม่น้ำแคว เจอนะครับเชิญเลยเดินได้เดินได้